บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ผู้คนจากทางตะวันตกของประเทศมาหา ผมมีแมวอยู่ในบ้านและมันมีความสามารถช่วยผมขุดหาสมบัติในบ้านได้ วันหนึ่งผมพามันไปบ้านหลังถัดไปและครอบครัวไม่มีความสัมพันธ์ทางอารมณ์นับประสาเพื่อนหรือศัตรู ด้วยเหตุนี้แมวของผมมองเห็นเพียงว่าพวกเขามีสมบัติอยู่ในบ้านเพียงแค่อาศัยวิธีการขุดหาสมบัติและสัญชาตญาณของมันที่จะพยายามช่วยคนอื่นขุด ทั้งที่เป็นสมบัติของคนอื่นแต่ช่างน่าสนใจสำหรับมันจริงๆแล้วคุณว่าผมจะรู้สึกอย่างไร เรื่องนี้เข้าใจง่ายผู้อาวุโสเข้าใจและซี่หวันหญิงก็เข้าใจเช่นกัน คุณแต่งเรื่องของคุณเพื่อพยายามจะเยาะเย้ยเราใช่ไหม ชิวรุยหยุนวางมือบนสะโพกของเขาไม่โกรธหรือร้องให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเขาเบียดเสียดกัน ซ่งซูหลินดูสงบและสงบอะไรนะเรื่องที่เขาเล่ามันเป็นความจริงไม่ใช่หรือ คนอื่นๆถอนหายใจเฮือกใหญ่อัจฉริยะสองคนนี้แผงฤทธิ์แล้ว เต๋าจือจี้หัวเราะเบาๆหันกลับมาและพูดกับผู้มาใหม่สองคน ตกลงอย่างที่คุณพูดปัญหาคือเราไม่ใช่คุณ พี่เต๋าเป็นคนจริงจังที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและจะไม่อายใคร เมื่อมองไปที่ดวงตาที่ยิ้มแย้มและให้อภัยของพี่เต๋า สิ่งที่ซี่หวันหญิงสามารถอ่านได้คือความหมายอื่นภายใต้รอยยิ้ม เหมือนกับที่หมอซ่งพูดพวกรุ่นพี่หวังว่าสมบัติในบ้านของกันและกันจะยังไม่ถูกค้นพบ เธอจึงเอาเครื่องมือไปช่วยขุดและเธอก็ไปช่วยคนอื่นขุดเพื่อให้บ้านของคนอื่นมีมูลค่า การเพิ่มมูลค่าในทรัพย์สินของผู้อื่นซึ่งเท่ากับเป็นการกดดันให้ผู้คนระดับสูงเป็นแรงผลักดันด้านการเงิน การวิจัยทางวิทยาศาสตร์นั้นเกี่ยวกับชื่อเสียงสถานะตำแหน่งและเงินทองของแพทย์จริงๆชาติที่แล้วเธอทำงานในโรงพยาบาลเล็กๆเนื่องจากสถาบันของเธอเองและไม่มีชื่อเสียง เธอจึงชัดเจนว่าการสมัครโครงการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ใดๆจะไม่สามารถประสบความสำเร็จเหมือนในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ได้ และเธอก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตัวเองมากนัก เธอไม่เคยคิดเลยว่าการเป็นหนึ่งในสามอันดับแรกของสมาคมเพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์แห่งชาติจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เมื่อเห็นปฏิกิริยาที่มากเกินไปของผู้อาวุโสและพี่น้อง ซี่หวันหญิงรู้สึกได้ถึงแรงกดดันของทุกคนที่ต้องเผชิญกับความน่ากลัวของโครงการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ตอบว่าบางครั้งความหวังน่ากลัวกว่าความสิ้นหวังความหวังอยู่ที่นั่นคุณต้องออกไปหาอาหารกับอีกฝ่าย ต้องทำสิ่งนี้ก่อน เต๋าจือจี้หยิบโทรศัพท์ที่ดังอยู่บนโต๊ะแล้วโบกมือลงให้ทุกคนเงียบลง ครับผม เต๋าจือจี้พูดกับโทรศัพท์มือถือผู้โทรดูเหมือนจะเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการในโรงพยาบาล หัวหน้าแผนกอย่างน่าจะบอกคุณหัวหน้าแผนกจะมาแทนผมในช่วงบ่ายเพื่อเข้าร่วมสรุปผู้เชี่ยวชาญ และแสดงความคิดเห็นของการประชุมแลกเปลี่ยนผมจะกลับไปที่โรงพยาบาลและมีอะไรต้องทำเรื่องแบบนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้นำสถาบันที่เก่งเรื่องความสัมพันธ์กับคนนอก อย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องต่างๆเช่นชื่อเสียงแพทย์ที่มีเนื้อหาทางเทคนิคจริงๆไม่จำเป็นต้องแสดงใบหน้า ทางผู้จัดได้ส่งนักข่าวมาสัมภาษณ์พิเศษหรือเปล่า เต๋าจือจี้เข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายพูดและดวงตาของเขาก็กวาดมองคนที่อยู่ด้านล่างอย่างรวดเร็วและเฉียบคม คนอื่นๆได้ยินเขาบอกว่ามีนักข่าวกำลังมาและพวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องการปกปิดเบื้องหลังการผ่าตัดในวันนี้ พวกคุณออกไปก่อน เหอกวงโยกล่าวกับผู้มาใหม่สองคนแทนที่จะเป็นเต๋าจือจี้ มีเพียงคนงี่เง่าเท่านั้นที่เปิดเผยความสามารถที่เขาต้องการต่อสู้กับนักข่าว ซี่หวันหญิงและซ่งซูหลินเดินออกจากสำนักงาน ข้างนอกประตูเกิงหลิงเฟยและฟ่านยุนหยุนน้องสาวของเธอกำลังรอเธออยู่ตะโกนว่า ขอบคุณค่ะครู ขอบคุณค่ะพี่สาวอาวุโส เมื่อเห็นเช่นนี้ซ่งซูหลินก็ยกมุมปากขึ้นอย่างลับๆและเดินจากไป หมอซ่งโล่งใจที่ไม่ต้องพานักเรียนซี่หวันหญิงปรับลมหายใจของเธอพานักเรียนทั้งสองคนไปที่วอร์ดและพูดว่าการผ่าตัดวันนี้สำคัญเกินไป คราวหน้าฉันจะดูว่ามีการผ่าตัดที่ง่ายกว่านี้ในกลุ่มไหมถ้าฉันช่วยได้หนึ่งหรือสองคนจะลองบอกอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันจะให้คุณขึ้นไปดึงตะขอ เธอยังเคยพาเพื่อนร่วมชั้นหลี่ไควเอียนด้วยวิธีนี้เมื่อเธออยู่ในโรงเรียนผ่าตัดทั่วไปที่สอง เมื่อได้ยินคำพูดของเธอเกิงหลิงเฟยรู้สึกประทับใจอาจารย์ในแผนกตับและท่อน้ำดีมีชื่อเสียงในด้านความระมัดระวังและหัวโบราณ และพวกเขามีความต้องการสูงสำหรับนักศึกษาแพทย์และพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ฝึกฝนก่อนที่จะถึงเกณฑ์ ใช่ใช่ ฟ่านยุนหยุนรู้สึกตื่นเต้นมากเหมือนตั๊กแตนที่กำลังจะกระโดด เห็นพวกเขามีความสุขซี่หวันหญิงแนะนำพวกเขาทั้งสอง คุณสามารถพูดคุยกรณีส่วนตัวในกลุ่มและถ้าคุณมีข้อเสนอแนะที่ดีหลังจากการสนทนาคุณสามารถสื่อสารกับฉันและอาจารย์ได้ตลอดเวลา ตอนฝึกงานเราได้เรียนรู้จักกันและกันอยู่เสมอและเราสามารถพูดคุยเพิ่มเติมและก้าวหน้าไปด้วยกัน เกี่ยวกับเรื่องนี้เกิงหลิงเฟยและฟ่านยุนหยุนมองหน้ากันและใบหน้าทั้งสองก็หันออกจากกันอย่างรวดเร็ว เมื่อมองดูสัญญาณของความอึดอัดระหว่างคนทั้งสองบอกได้เพียงว่างานสอนและการเรียนรู้นี้ไม่ง่ายเลย ซี่หวันหญิงจำท่าทางถอนหายใจของอาจารย์เสี่ยวซุนได้อีกครั้งหลังจากคิดเรื่องนี้แล้วเธอตัดสินใจที่จะไม่รีบถามคำถามก่อน คนที่เรียนแพทย์ได้คือคนฉลาดและจะค่อยๆเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไร แพทย์ก็เหมือนกับความรู้อื่นๆที่ต้องมีการถกเถียงกันให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเป็นการดีสำหรับคนหลายคนที่จะพูดคุยและหารือกัน ตอนนี้เป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีมนักศึกษาแพทย์ยังได้เรียนรู้ที่จะร่วมมือกับผู้อื่นในระหว่างการฝึกงาน ขณะที่หลายคนกำลังคุยกันมีใครบางคนเข้ามาที่ทางเดินและได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย ฟ่านยุนหยุนซึ่งอยู่ใกล้ประตูมองออกไปและเมื่อเธอเห็นคนที่มีกล้องแบบพกพาปากของเธอก็หดลงเธอหันกลับมาทันทีและพูดกับซี่หวันหญิงว่า พี่สาวอาวุโสเขามาที่นี่เพื่อสัมภาษณ์คุณ ซี่หวันหญิงยื่นมือออกและรุ่นพี่ก็ตบหัวน้องสาวรุ่นน้อง ไม่พวกเขามาที่นี่เพื่อสัมภาษณ์คุณเต๋า วันนี้คุณเต๋ามาบรรยายและหลายคนตามหาคุณเต๋าเขาอยู่โรงพยาบาลของเราและเขาก็เป็นดาราเป็นซุปเปอร์สตาร์ ฟ่านยุนหยุนผู้ซึ่งถูกแตะที่ศีรษะโดยพี่สาวซี่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งโดยจำได้ว่าสิ่งที่เธอเห็นในที่เกิดเหตุวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่พี่สาวซี่พูด แพทย์หลายคนถามว่าหมอซี่คือใครถ้าไม่ใช่เพราะความเงียบของอาจารย์ในโรงพยาบาล มันคงจะเป็นสีทองและเธอคงตะโกนออกมานานแล้วว่านั่นคือซี่พี่สาวของฉัน คุณเต่ายอดเยี่ยมมากแต่ความโดดเด่นของการผ่าตัดในวันนี้ควรเป็นพี่สาวซี่ที่ไม่ได้อยู่ในห้องบรรยาย และคาดว่าสถานการณ์ยังไม่ชัดเจนฟ่านยุนหยุนพึมพำในใจของเธอ ปากของเกิงหลิงเฟยแข็งจนเขาแทบอยากจะบอกความจริงทีมสัมภาษณ์เดินเข้าไปในสำนักงานของเต๋าจือจี้ สวัสดีครับคุณหมอเต๋า นักข่าวจางยื่นมือไปหาเต๋าจือจี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษกับคุณเพื่อสัมภาษณ์ทีมผ่าตัดของคุณ เชิญนั่งลงก่อนครับ เต๋าจือจี้ยืนขึ้นและชี้ไปที่คนที่อยู่ข้างๆเขา เหอกวงโยและคนอื่นๆชงชาให้กับทีมสัมภาษณ์ แขกกลุ่มหนึ่งนั่งลงนักข่าวจางมองไปที่แพทย์ในสำนักงานหลังจากเดินไปมาหลายรอบเขาก็ตัดสินใจว่าเขาไม่ได้เห็นหมอหญิงในตำนานเขาจึงถามว่า ด็อกเตอร์ซี่อยู่ที่นี่ไหม ด็อกเตอร์ซี่หรือ เมื่อเหอกวงโยถามอีกฝ่ายใบหน้าของเขาไม่ยิ้มแย้ม ด็อกเตอร์ซี่ที่กำลังพูดคุยกับทีมผ่าตัดของคุณเต๋าในระหว่างการถ่ายทอดสดการผ่าตัด นักข่าวจางกล่าวว่า เธอพูดว่าอะไรนะ เธอพูดว่า นักข่าวจางอยู่ในที่เกิดเหตุในตอนนั้นพยายามอย่างยิ่งที่จะระลึกว่าจริงๆแล้วด็อกเตอร์ซี่ให้ความสำคัญกับคำพูดที่เปรียบเสมือนทองในการถ่ายทอดสด และสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือเขารู้แค่ประโยคนั้น อย่างไรก็ตามเขาเป็นมืออาชีพและเป็นผู้รายงานข่าวด้วยตนเองในแวดวงการแพทย์ เขารู้ว่าเจ้านายตัวใหญ่เขายิ่งชอบพูดน้อยลงและเจ้านายก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนอื่นฟังมากเกินไป ท้ายที่สุดหมอซี่คนนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนตัวใหญ่ คุณได้ยินไม่ผิดผมพูดประโยคนั้นเองไม่ใช่หมอซี่ เหอกวงโยบอกเขา นักข่าวจางตกตะลึงการส่งสัญญาณเสียงนี้จะเปลี่ยนไปหรือไม่ ตากล้องข้างๆยังตะลึง สัญญาณไม่ค่อยดีหัวหน้าหยางแห่งโรงพยาบาลของเราเขามาแทนอาจารย์เต๋าเพื่อสรุปการประชุม เราจะบอกคุณว่าทีมกล้องของโรงพยาบาลของเราไม่ดีเท่าสื่อมืออาชีพของคุณ มีข้อผิดพลาดหลายอย่างและเราก็ถูกผู้นำโรงพยาบาลของเราวิพากษ์วิจารณ์ เหอกวงโยกล่าวอย่างรอบคอบ นักข่าวจางดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างเขาจึงหยิบสมุดบันทึกการสัมภาษณ์ออกมาอย่างเชื่อฟังและถามว่า ผมควรสัมภาษณ์อาจารย์เต๋าก่อนหรือควรสัมภาษณ์ด็อกเตอร์เหอ ยังไงก็ได้เพราะทุกอย่างปกติดี เหอกวงโยตอบทันทีแทนเต๋าจือจี้ ตราบใดที่คุณไม่ต้องการสัมภาษณ์ด็อกเตอร์ซี่เพราะด็อกเตอร์ซี่ไม่ใช่คนที่คุณจะสามารถสัมภาษณ์ได้ สัมภาษณ์อาจจะใช้เวลานานมากผมขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม นักข่าวจางถาม เหอกวงโยกล่าวว่า ผมจะให้คนพาคุณไปที่นั่น กงเซียงปินออกมาและพากลุ่มไปที่ห้องน้ำสาธารณะของแผนก เดินไปจนสุดคนกลุ่มนี้นำโดยนักข่าวจางมองจากซ้ายไปขวาจริงๆดูเหมือนว่ามีแพทย์หญิงหลายคนในเสื้อคลุมสีขาวในทางเดิน นักข่าวจางมีประสบการณ์และรู้ว่าเพียงแค่มองไปที่เสื้อโค้ทสีขาวก็ไม่ชัดเจนว่าใครคือแพทย์ฝึกหัด ใครเป็นผู้ฝึกงานใครเป็นผู้ฝึกอบรมประจำใครคือแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งนี้และใครคือด็อกเตอร์ซี่ ไม่มีอะไรซี่หวันหญิงพานักเรียนสองคนไปรับแบบฟอร์มการขอคำปรึกษาและไปที่โรงเรียนผ่าตัดทั่วไป เธอเห็นหมอเจียงที่คุ้นเคยอยู่ที่ทางเดินด้านนอกปู้เหวยและซี่หวันหญิงก็ตะโกนว่า คุณเจียง เมื่อได้ยินเสียงนั้นด็อกเตอร์เจียงหันกลับมาและสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเมื่อเห็นเธอ เธอเป็นใคร ชายสองคนยืนอยู่กับด็อกเตอร์เจียงสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวซึ่งน่าจะเป็นแพทย์ภายนอกโรงพยาบาลและมองกลับมาที่ซี่หวันหญิงอย่างอยากรู้อยากเห็น ทั้งสองทีมเผชิญหน้ากันเกิงหลิงเฟยและฟ่านยุนหยุนจำพวกเขาได้ ทั้งสองคนเป็นแพทย์จากโรงพยาบาลอื่นๆที่กำลังฟังการบรรยายในห้องบรรยายเมื่อเช้านี้และดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาจากกวาซี ปัญหาคือหมอเจียงตะโกนในใจทำไมพวกเขาถึงชนเข้ากับเธอ คนจากสถาบันการแพทย์แห่งชาติไม่เคยคิดที่จะให้คนในราชสำนักรอบนอกรู้ถึงการมีอยู่ของซี่หวันหญิงล่วงหน้าและเขาเองก็เหมือนกัน เมื่อสังเกตเห็นว่าหมอเจียงมีปฏิกิริยาแตกต่างออกไป ซี่หวันหญิงเข้าใจว่าเธอไม่ควรทักทายหมอเจียงต่อไปและหยิบแบบฟอร์มการขอคำปรึกษามาเช็ดข้างหมอเจียงและไปที่สำนักงานแพทย์เพื่อทำธุระต่อ หมอเจียงรู้สึกโล่งใจ เธอเป็นใครหรือ ผู้คนจากกวาซีไม่ละทิ้งความผิดปกติที่เห็นได้ชัดของเขาและถามเขา ผมก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ด็อกเตอร์เจียงส่งพวกเขาออกไปอย่างกระวนกระวาย ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนในโรงพยาบาลจะเรียกชื่ออาจารย์อย่างไม่เป็นทางการและบางครั้งพวกเขาเองก็จำไม่ได้ แต่เราเพิ่งเห็นป้ายของแพทย์ที่หน้าอกของเธอบอกว่านามสกุลของเธอคือซี่ ด็อกเตอร์เจียงพยายามอย่างมากที่จะรักษาสีหน้าท่าทางของเขา เธอชื่อซี่หรือเปล่าผมจำได้ว่ารู้จักคนคนนี้ ทำไมไม่ถามเธอว่าเธอออกมาหรือยัง ผู้คนในกวาซีดูเหมือนจะเห็นว่าเขากำลังแสดงและต้องการที่จะเปิดโปงเขา ทำไมผมต้องถามเธอด้วย ในขณะนั้นเองคนจากกวาซีคนหนึ่งหันกลับมาและตะโกนไปที่สำนักงานว่า ด็อกเตอร์ซี่ ใช่ แพทย์คนหนึ่งตอบว่ามีหมอชื่อซี่มากกว่าหนึ่งคน ซี่หวันหญิงส่งแบบฟอร์มการขอคำปรึกษาให้กับแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ปู้เหวยที่หนึ่งและออกไปก่อน ไม่นานตอนนี้ก็ส่งต่อไปยังแผนกศัลยกรรมประสาทและเขาได้ยินมาว่าผู้คนที่มาเยี่ยมจากทางตะวันตกของประเทศกำลังตามหาคุณหมอซี่ แสดงว่าน้องเล็กกำลังจะโด่งดังไปทั่วประเทศผ่านการแสดงในวันนี้หวงจื้อเหลยเกาหัวของเขาและรู้สึกว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆในการคว้าตัวน้องสาวไว้ โชคดีที่พี่ชายอาวุโสเกาพร้อมที่จะเชิญน้องสาวไปงานเลี้ยงอาหารค่ำในคืนนี้ถอดเสื้อคลุมสีขาวหลังจากเลิกงานเกาหยงโทรหาเมื่อเขากำลังจะโทรหาเธอ หัวหน้าแผนกหยางโทรมาและพูดว่า ประธานอูขอให้คุณไปทานอาหารเย็นที่บ้านของเขา เขาทำอาหารเองและอาจารย์ลู่ก็จะมาด้วย แผนการชวนเธอไปทานอาหารเย็นต้องล้มเลิกไปเกาหยงวางโทรศัพท์และหันไปหาน้องชายของเขา คุณเอากล่องช็อกโกแลตมาให้เธอด้วย ผมหยิบมันมาแล้ว หวงจื้อเหลยยิ้มและหยิบช็อกโกแลตมาให้รางวัลน้องสาวตัวน้อยที่ทำงานหนักในวันนี้ ซี่หวันหญิงได้รับรางวัลจากพี่ชายอาวุโสเกา ฟ่านยุนหยุนเห็นจากด้านหลังและร้องว้าว พี่สาวซี่กำลังถูกไล่ล่าหรือไม่ เมื่อซี่หวันหญิงได้ยินสิ่งนี้เธอหันกลับมาและแตะเบาๆที่หัวน้องสาวของเธอ อย่าพูดไร้สาระพี่ชายอาวุโสเกากล่าวชมและให้กำลังใจผู้ที่ได้รับการผ่าตัดในวันนี้ ฟ่านยุนหยุนรู้สึกว่าเธอถูกหลอกโดยพี่สาวซี่ ในตอนเย็นควันจากห้องครัวในบ้านของคณบดีอู่กำลังลอยขึ้น เพื่อรับรองแขกคนสำคัญของสามีของเธอเจียงหญิงได้เตรียมอาหารเย็นที่บ้านตั้งแต่เธอได้รับหนังสือแจ้งสามีของเธอกลับมาเร็วโดยไม่คาดคิด คณบดีอู่ม้วนแขนเสื้อของเขาในการปรุงอาหารด้วยตนเองและต้องการทำชามซุปไก่ที่แสนอร่อยสำหรับครูลู่ ซุปไก่ดำต้มเอาขนออกต้มในน้ำเดือดแล้วเคี่ยวเป็นซุปไม่มีการปรุงรสเพิ่มเติมใส่เพียงต้นหอมและหั่นบางๆเพื่อดับกลิ่นคาวซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการและไม่มันเยิ้ม ประมาณหกโมงเย็นคุณหมอรับเชิญตรงมาจากโรงพยาบาลหลังเลิกงาน เกาหยงฟู่ซินเอียงและเตาจือจี้มาถึงแล้วและทั้งสามนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นโดยไม่ทำอะไรเลย ว่ากันว่าอยู่ซูเสียนไปรับอาจารย์ลู่และมันคุ้มค่ากับเวลาของพวกเขา หลังจากนั้นซ่งซูหลินก็กดกริ่งที่ประตูและเข้ามา เมื่อเห็นทั้งสามคนนั่งอยู่ที่นั่นเขาก็ย้ายมานั่งขนาดเล็กทันทีและนั่งที่มุม โดยยังคงถือกระเป๋าใส่เอกสารวรรณกรรมราวกับว่าเขากำลังเดินทางในครัวมีคนกำลังหั่นเนื้ออยู่จังหวะกลองที่ทรงพลังไม่ได้มาจากมืออันเรียวยาวของครูเจียงหญิงแต่มาจากฝีมือการใช้มีดของคณบดีอู่ในการผ่าตัด คุณบอกว่าถ้าพวกเขาแต่งงานกับภรรยาในอนาคตพวกเขาจะทำอาหารและสับเนื้อให้ภรรยาอย่างคุณหรือเปล่า เจียงหญิงยิ้มและแกล้งแซวสามีของเธอ ไม่รู้สิควรทำก่อนแต่งงานไม่ใช่หลังแต่งงาน คณบดีอู่กล่าวหมายความว่ามีคนภายนอกนำไปปฏิบัติ ในห้องนั่งเล่นหลายคนทำตามคำพูดของคณบดีอูและมองไปที่บุคคลนั้น อย่างไรก็ตามคนที่คณบดีอูบอกว่าไม่มีทางเป็นพวกเขาได้ เกาหยงสามารถเข้าใจความรู้สึกของเจียงหมิงซูและหยูซูเสียน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องปกปิดเมื่อพวกเขาตกหลุมรักกันในโรงพยาบาลมิฉะนั้นใครๆก็สามารถหัวเราะเยาะพวกเขาได้ อาจารย์ลู่มาแล้ว เมื่อเข้าไปในประตูและเห็นนักเรียนหลายคนรีบลุกขึ้นครูลู่จึงพูดว่า ทำไมพวกคุณถึงสุภาพเป็นเพราะพวกคุณมาที่บ้านของเขาใช่ไหมพวกคุณจึงสุภาพกันพวกคุณสุภาพกับเขาเถอะแต่อย่าสุภาพกับฉัน อาจารย์ลู่พูดตรงเสมอและนักเรียนฟังคำพูดของครูและนั่งลง หยูซูเสียนหยิบผลไม้เข้าไปในครัวแล้วพูดว่า ครูเป็นคนซื้อให้เธอบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ต้องซื้อเพราะเธอจะกินอาหารเย็นของคนอื่นโดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้ ตอนที่ผมไปกินข้าวเย็นที่บ้านเธอผมไม่เคยได้ยินเธอขอให้ผมเอาผลไม้มาให้เลยผมไปกินที่บ้านเธอมือเปล่ามาหลายปีแล้ว คณบดีอูแตะจมูกของเขา ตอนนี้มีคนตั้งกฎใหม่แล้วโดยบอกว่าผู้อาวุโสเท่านั้นที่สามารถเชิญรุ่นน้องไปทานอาหารเย็นได้ และรุ่นน้องไม่สามารถเชิญผู้อาวุโสไปทานอาหารเย็นได้ไม่เช่นนั้นจะเรียกว่าการติดสินบน ฉันจะมาหาคุณเพื่อทานอาหารเย็นโดยไม่มีของขวัญได้ไหม อาจารย์ลู่อ้างอิงสิ่งที่มีคนพูดอย่างมีเหตุผล ที่บอกว่ากลุ่มคนซึ่งยอมรับว่าพวกเขาไม่เคยพูดเช่นนี้มองไปที่ชายคนนั้น เกาหยงพูดกับครูอย่างใจเย็น ถ้าเป็นกรณีนี้คุณไม่สามารถนำของขวัญมาให้ได้ เอาน่าวันนี้คุณบอกว่าให้อะไรเธอบ้าง ครูลู่นั่งข้างๆเขาและยิ้มให้เขาโดยรู้ว่าวันนี้เขาจะไม่พลาดโอกาสที่ดีในการแสดงความสุภาพกับหญิงสาวที่เขาชอบ บอกผมว่าครูอยากกินอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปบ้านครู เกาหยงพูดอย่างอื่น ไม่สำคัญว่าฉันจะกินอะไร คุณรีบจัดการธุระของคุณเองฉันยังอยากดื่มไวน์แต่งงานของคุณในชีวิตของฉัน อย่างแน่นอน เสียงที่มั่นใจของเกาหยงดังก้องในห้องนั่งเล่นจากนั้นทั้งห้องนั่งเล่นก็เงียบลง กินกันเถอะ เจียงหญิงริเริ่มที่จะทำลายความเงียบของกลุ่มแพทย์ของพวกเขา คณบดีอู่นั่งถัดจากอาจารย์ลู่และเสิร์ฟอาหารให้กับผู้อาวุโส วันนี้การประเมินผลงานของอาจารย์เป็นอย่างไรบ้าง ผมได้ยินว่าคุณไปตรวจพวกเขาเมื่อเช้านี้ ไม่เลวเลย ครูลู่พยักหน้าให้นักเรียนอย่างง่ายดายและพูดว่า ไม่ง่ายเลยที่จะเห็นพวกเขาเป็นครูในวันนี้ เต๋าจือจี้และฟู่ซินเอียงก้มหน้ากินข้าว อาจารย์ลู่มีแนวคิดอื่นใดอีกหรือไม่ คณบดีอูถามอย่างไม่แน่ใจ ใช่ฉันมีประวัติการรักษาของคนไข้ที่นี่ฉันอยากจะเอาไปให้ซี่หวันหญิงดูฉันให้หลานชายของฉันเอาไปให้เธอ อาจารย์ลู่กล่าว ทุกคนบนโต๊ะวางชามและตะเกียบลงโดยพร้อมเพรียงกัน ที่สำนักงานทันทีที่หลานชายของอาจารย์ลู่มาของขวัญที่พี่เกาส่งมานั้นก็ถูกวางทิ้งไว้ พี่สาวคุณย่าของผมขอให้ผมนำสิ่งนี้ให้กับคุณ จางซูผิงให้ซี่หวันหญิงถุงเอกสารที่มีตราประทับและพูดว่า ผมไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้น ไม่เป็นไรฉันจะเอามันกลับไปดูก่อน ซี่หวันหญิงกล่าว จางชูผิงรออยู่ครู่หนึ่งเมื่อเห็นว่าเธอไม่มีความตั้งใจที่จะฉีกผนึกในที่สาธารณะดังนั้นเขาจึงต้องออกไปก่อน ในตอนเย็นพี่สาวสองคนไม่ได้เข้ากะกลางคืนและอากาศก็ร้อนซี่หวันหญิงทำชามบะหมี่เย็นข้างนอก และกลับไปที่หอพักเพื่อรับประทานอาหารระหว่างที่กินอยู่เธอรีบเปิดถุงแฟ้มดูข้างใน ไม่นานก็มีคนโทรมา เป็นโทรศัพท์จากรุ่นพี่เกาทันใดนั้นซี่หวันหญิงก็นึกถึงกล่องช็อกโกแลตที่รุ่นพี่หวงนำมาให้และเธอก็รีบไปเอาของครูลู่และลืมทิ้งช็อกโกแลตไว้ที่แผนก พี่เกาฉันขอโทษจริงๆหลังจากรับสายเธอจึงรีบขอโทษ ขอบคุณสำหรับช็อกโกแลตฉันลืมมันไว้ที่แผนกพรุ่งนี้ฉันจะไปรับมัน เมื่อได้ยินคำพูดของเธอเกาหยงชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงพูดเบาๆว่า ไม่เป็นไร รุ่นพี่มีอะไรอีกหรือเปล่า บอกเธอเร็วๆแล้วถามเธอ หยูซูเสียนที่ยืนอยู่ข้างๆเขากระตุ้นเขาหลายครั้ง เกาหยงขมวดคิ้วกับสิ่งนี้เขาไม่ต้องการรีบโทรแต่หยูซูเสียนดึงเขาออกมาและขอให้เขาโทรออกทันที เธอมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณถ้าคุณถามเธอ เธอจะไม่พูดอะไรที่เธอไม่อยากพูดเลยเราไม่ได้ถามทั้งหมดเราแค่ต้องการทราบสถานการณ์ทั่วไปของครู หยูซูเสียนวิเคราะห์ประเด็นสำคัญสำหรับเขา คุณไม่อยากรู้เรื่องอาจารย์หรือ ดูเหมือนว่าจะมีเสียงของรุ่นพี่อยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามซี่หวันหญิงเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นและพูดว่า พี่ชายอาวุโสฉันจะคุยกับคุณในภายหลัง น้องสาวตัวน้อยไม่ต้องการพูดเพราะให้ผู้ป่วยเก็บเป็นความลับและต้องปฏิบัติตามแนวทางวิชาชีพของแพทย์ จริงๆแล้วเกาหยงไม่ต้องการถามเรื่องนี้กับเธอและกังวลมากกว่า คุณกินข้าวหรือยัง เมื่อรู้จักนิสัยของเธอเมื่อพบผู้ป่วยเธอก็กลัวจนไม่สนใจสิ่งอื่นใด ฉันกินบะหมี่เย็นแล้วพี่ชายกินข้าวหรือยัง พี่ชายหวงของคุณน่าจะบอกคุณว่าผมได้รับเชิญไปทานอาหารเย็น ดังนั้นผมต้องกินได้ดีกว่าแต่คุณแค่กินบะหมี่เย็นที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเลย พี่ชายเกาจู้จี้เหมือนแม่ของเธอซี่หวันหญิงอดไม่ได้ที่จะยิ้มและพูดว่า พี่ชายฉันเพิ่มไข่ตุ๋นและไส้กรอกลงไป คุณค่อยๆกินนะ หยูซูเสียนจับแขนของเขาและต้องการที่จะจ้องมองเขาคุณไม่ได้ถามเกี่ยวกับสิ่งสำคัญแต่คุณต้องการที่จะวางสายงั้นหรือ เกาหยงไม่พอใจวางสายต่อหน้าเขาและพูดว่า ผมจะบอกว่าถ้าคุณมีความสามารถถามอาจารย์ได้ด้วยตัวเองคุณก็ถามเองเลย ผมไม่เข้าใจทำไมคุณไม่ถามเธอถ้าคุณไม่อยากถามแล้วจะออกมาโทรหาเธอทำไม คุณกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ ตอนคุณกับเต๋าจือจี้ทะเลาะกันเมื่อสี่ปีก่อนคุณไม่พูดและเขาไม่พูดเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์จางในช่วงเวลานั้นเลย คุณกำลังสงสัยอะไร เกาหยงถามอย่างรวดเร็ว ผมไม่สงสัยเลยหลายคนบอกว่าพวกคุณสองคนทะเลาะกันบ่อยมาก โดยส่วนตัวผมคิดว่าจะดีกว่าที่จะพูดถึงครูลู่ให้ดีก่อนในตอนนี้กระบวนการทั้งหมดจะโปร่งใสเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้อย่างชัดเจน คุณกับเธอจะรู้ดีกว่าไม่อย่าทำอย่างเดิมอีกพอถึงเวลาคุณกับเธอจะทะเลาะกันแล้วมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ คุณคิดมากไปเอง เกาหยงขัดจังหวะเขา จะไม่ให้คิดมากได้ยังไงก็ผมเป็นห่วงเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีก่อนไม่ใช่ว่าผมไม่พูดและทุกคนก็รู้สาเหตุดี จู่ๆเกาหยงก็พูดแบบนี้ หยูซูเสียนหยุดปากของเขาใบหน้าของเขาเป็นสีฟ้าเล็กน้อยและซีดเล็กน้อยอาจเป็นเพราะเขาไม่คิดว่าเขาจะพูดออกมาจริงๆเกาหยงเดินไปข้างหน้าโดยไม่แม้แต่จะมองมาที่เขาหยูซูเสียนถามด้วยเสียงต่ำ ผมได้ยินซูหุยชางบอกว่าคุณอาจเคยพบเธอตอนที่ไปซงหยวนเมื่อสี่ปีที่แล้ว เรื่องจริงหรือเปล่า สำหรับคำพูดของเขาเกาหยงทิ้งเขาไว้ข้างหลังอย่างเย็นชา หยูซูเสียนถอนหายใจเมื่อเห็นสิ่งนี้และรู้ว่าเขากำลังโกรธ ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาทุกคนคิดว่าสิ่งต่างๆผ่านไปนานแล้ว แต่ในความเป็นจริงบางสิ่งก็ไม่สามารถผ่านไปได้ง่ายๆตราบใดที่หัวสิวยังมีอยู่ไม่มีใครสามารถแสร้งทำเป็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นได้ เกาหยงที่กำลังเดินก้มศีรษะลงและเห็นข้อความที่ส่งมาจากโทรศัพท์มือถือของเขา เธอเขียนว่าพี่ชายเกาคุณสามารถบอกพี่ชายอยู่ได้ว่าครูลู่ไว้ใจคุณมากที่สุดเสมอมา คำพูดของน้องสาวตัวน้อยทำให้เขาสำลักในลำคอหลังจากนั้นไม่นานซี่หวันหญิงก็ได้รับข้อความจากรุ่นพี่เก่า ผมก็เชื่อมั่นในตัวคุณที่สุดเสมอมา พี่เกาเชื่อเธอที่สุดหัวใจของเธอเต้นแรงเป็นสองเท่า มีคนเคาะประตูซี่หวันหญิงไปเปิดประตูเจ้าเจ้าเหวยและหลี่ควายเอียนที่ยืนอยู่ที่ประตูอุทาน หือ จุจุ เด็กผู้ชายหลายคนชี้มาที่เธอว่าอย่าส่งเสียงเพราะพวกเขาแอบเข้าไปในอาคารหอพักหญิง เกิดอะไรขึ้นหรือ ซี่หวันหญิงถาม ฉันเกรงว่าคุณจะย้ายมันไม่ไหวเราจะช่วยคุณยกมันขึ้นและทักทายคุณป้าของหอพักหลี่ควายเอียนกล่าว ซี่หวันหญิงเห็นหนังสือสองสามกล่องที่ลากโดยเกวียนที่อยู่ข้างหลังพวกเขา เจ้าเจ้าเหวยกล่าวว่า ปู่ของฉันจัดการศึกษาและบอกว่าเขาต้องการมอบหนังสือให้คุณหลังจากที่ฉันเก็บมันให้คุณแล้วฉันจะขอให้พวกเขาสองสามคนช่วยกันย้ายมัน หนังสือสะสมของครูเก่ามีค่ามากซี่หวันหญิงพูดด้วยความประหลาดใจ คุณปู่ของคุณได้ฝากไว้ให้ฉันหรือ เขาคิดว่ามันดีกว่าที่จะแสดงให้คุณเห็นมากกว่าที่จะปล่อยให้ฉันฉันก็คิดเช่นกันเหมือนกัน เจ้าเจ้าเหวยพูดอย่างตรงไปตรงมาหลี่ควายเอียนยิ้มให้เธอ หญิงหญิงคุณจะมีชื่อเสียงแล้ว เรารู้ว่าคุณจะมีชื่อเสียงไม่ช้าก็เร็ว เธอจะมีชื่อเสียงหรือซี่หวันหญิงรู้สึกสับสนเล็กน้อย ทุกคนภูมิใจมาก ผู้ที่เฝ้าดูเมืองหลวงทางตอนเหนือมักจะยกย่องโรงเรียนแพทย์ของพวกเขาว่าเป็นคนที่มีความสามารถ ตอนนี้เรามีผู้หญิงที่มีความสามารถในสถาบันการแพทย์แห่งชาติ ใช่หมอส่งเก่งมาก ซี่หวันหญิงยิ้มให้เพื่อนร่วมชั้นหลายคนและพูดว่า หญิงหญิงใครๆก็เป็นคนดีและเก่งในสายตาคุณทั้งนั้น เด็กผู้ชายอีกหลายคนน่าจะเห็นด้วยกับหลี่ควายเอียน ใช่ใช่ ไม่แน่นอนเพราะบางทีเธอก็รู้ว่าบางคนนิสัยไม่ดี เปิดหอพักให้เพื่อนร่วมชั้นช่วยขนหนังสือเข้ามุมก่อนซี่หวันหญิงต้องการเขียนจดหมายขอบคุณถึงศาสตราจารย์เจ้า และซื้อยาป้องกันมอดในกล่องพรุ่งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงเข้าไปในหนังสืออันมีค่าของศาสตราจารย์เจ้า สภาพแวดล้อมในการเก็บหนังสือในหอพักค่อนข้างแย่ เมื่อทุกคนกำลังยุ่งอยู่โทรศัพท์ก็ดังขึ้น ใครโทรมา ลีควายเอียนและคนอื่นๆถามอย่างเป็นกันเอง พี่เต๋า ซี่หวันหญิงกล่าว นั่นพระพุทธเจ้าทรงตรัสเรียกคุณอีกงั้นหรือใบหน้าของเด็กชายสองสามคนซี่เซียว หญิงหญิงมาที่แผนกผมรออยู่ที่ห้องเรียนมัลติมีเดีย เต๋าจือจี้พูดทางโทรศัพท์ ได้รับงานซี่หวันหญิงวางโทรศัพท์และเตรียมที่จะออกไป เพื่อนร่วมชั้นหลายคนออกไปกับเธอและพูดกับเธอตลอดทางว่า พี่เต๋าไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับคุณในไม่ช้านี้คุณต้องระวังตัวด้วย สำหรับความคิดเห็นของพี่เต๋าอย่ามองเจ้าเจ้าเหวยและคนอื่นๆในชั้นเรียนที่ดูเหมือนจะมีความแค้นอยู่ในใจ อย่างไรก็ตามเธอได้ยินมาว่ามีมากกว่าหนึ่งคนในชั้นเรียนของเธอที่หมกมุ่นอยู่กับพี่เต๋า เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกับซี่หวันหญิงที่มีต่อเธอบางคนชอบเธอและบางคนก็ไม่ชอบเธอ เธอกลับไปที่แผนกคนเดียวคืนนี้ในแผนกเงียบกว่าเพราะเตียงเต็มและไม่มีคนไข้รายใหม่แพทย์กะกลางคืนจะผ่อนคลายมากขึ้น ซี่หวันหญิงจำสิ่งที่พี่เหอพูดกับเธอและซ่งซูหลินก่อนหน้านี้ได้โดยบอกว่าพวกเขาอาจถูกจัดให้ทำงานเป็นกะกลางคืน กะดึกคือบททดสอบความสามารถของหมอหนุ่มมากที่สุด มาถึงห้องเรียนมัลติมีเดียของโคเรซี่หวันหญิงเคาะประตูและผลักเปิดออกมันมืดข้างในเมื่อเห็นว่าผ้าม่านเปิดอยู่ไฟก็ดับลง เมื่อเห็นเธอมาถึงเหิกวงโยก็เข้ามาและพูดกับเธอว่าไปนั่งก่อน จากนั้นเขามองออกไปและเห็นว่าไม่มีใครสังเกตเห็นข้างนอก ดังนั้นเขาจึงล็อกประตูห้องเรียนอย่างระมัดระวัง ในความเป็นจริงไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากผู้อาวุโสเหอมีเพียงผู้อาวุโสเต๋าที่นั่งอยู่ตรงกลางและมองลงมา ซี่หวันหญิงเดินไป คุณนั่งลง เต๋าจือจี้พูดโดยไม่รีบเงยหน้าขึ้นเพราะเขารู้ว่าเป็นเธอ ซี่หวันหญิงนั่งอยู่บนที่นั่งถัดจากพี่ชายอาวุโสหันหัวของเธอและเห็นภาพที่ฉายบนหน้าจอซึ่งเป็นฟิล์มซีที คุณอาจเห็นเพียงรายงานการตรวจสอบที่ตีพิมพ์ในภาพนี้แต่จากฟิล์มไม่ชัดเจน เต๋าจือจี้กล่าว พี่ชายอาวุโสรู้และรู้ว่าใครที่ครูลู่ส่งเธอมา เมื่อซี่หวันหญิงได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายอาวุโสเก่า เธอเดาว่าพี่ชายอาวุโสกำลังรับประทานอาหารเย็นกับอาจารย์ลู่ในคืนนั้น อาจารย์ลู่เป็นหัวหน้าใหญ่ในบรรดาหัวหน้าใหญ่ ดังนั้นเธอจึงบอกพี่เกาให้บอกพี่อยู่ว่าไม่ต้องกังวล อาจารย์ลู่จะพูดได้อย่างไรถ้าเธอเล่าเรื่องของเธอเองทันทีและมันไม่มีเหตุผลที่จะเล่าให้เธอที่ยังเป็นนักศึกษาแพทย์เท่านั้น ในฐานะนักศึกษาแพทย์ที่ไม่มีใบอนุญาตทางการแพทย์เป็นไปไม่ได้ที่จะรับผู้ป่วยไว้ พี่เต๋ามีอะไรจะถามไหม ซี่หวันหญิงถาม อาจารย์ลู่ไม่ได้แสดงเวชระเบียนให้คุณดูหรือ เต๋าจือจี้เงยหน้าขึ้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เหอกวงโยยืนอยู่ข้างๆเขากลืนน้ำลายอย่างประหม่า ไม่เป็นไรบอกผมว่าคุณคิดอย่างไร เต๋าจือจี้คลิกที่หนังสือด้วยปากกาในมือของเขาเขาต้องการให้เธอพูดอย่างตรงไปตรงมา ซี่หวันหญิงรู้สึกว่าเธอไม่เคยเห็นผู้อาวุโสเต๋าที่มีลักษณะเช่นนี้อย่ามองไปที่พี่เต๋าผู้อาวุโสที่มักจะยิ้ม แต่ไม่มีรอยยิ้มในดวงตาของเธอมีนัยยะของความเฉียบคมในดวงตาของเธอและเธอก็ประหม่าพอๆกับผู้อาวุโสเหอ